ขอถวายบังคมบรมราช ฝ่าพระบาทบพิตรอดิศร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เป็นกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่สิบ พิมานทิพย์เรืองอร่ามงามแสงสูร พระเกียรติก้องยืนยงพงประยูร สุขเพิ่มพูนไพร่ฟ้าประชาชน พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ได้ประจักษ์ ละฟูมฟักสามัคคีไทยทุกหน จิตอาสาทั้งประเทศเขตสกล จึงบันดลชาติไทยให้ยืนยง เฉลิมพระชนมพรรษาฝ่าพระบาท อาเศียรวาทถวายพรชัยในประสงค์ เจริญพระชนมายุบรรลุคง ขอพระองค์ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางธิติวรดาเทพเสนา ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ